เกิดอุโมงค์ขาว
เอากล้วย เหมือนจะตายเลยเฉาก๊วย
มิเตอร์เป็นแอนครับ
โถแอนบอกเลยแฟมโคตรยาก
แมวนรก เฮ้ยมาตรงผม เจอแล้วแม่งไวจัด
ใช่
แฟมยากมากเจ้าแอน
ภาพโคตรตุก
เธอไม่ไหวแล้วมั้งเครื่อง
เครื่องไม่ไหวแล้ว
มันก็เหมือนร่างกาย
รอ
เฮ้ยผม
เรา
iOS แหละ
สลับวาร์ปกับแมว
ว่ะ
มันไม่เชิงตุกหรอกมันหนืด
เฮ้ยมันเปลี่ยนตัวเลยปะเนี่ย อ๋อมาหาผมอยู่ เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ ไม่เคยจูตรงนี้เลยวะ เอาแมวติดแมวติด ปล่อยแมวอ่ะแมวพลาดแมวพลาดเจ้าแมว
เจ้าแมวเจ้าแมว
เจ้าแมวแอนต้องโดนจุกแล้ว วิใครทำเสียงอะไรตุ้มตามตุ้มตาม
เอาแล้ว
วิแย่แล้วกำแพงมันแตกพอดี เจ้าแมว เจ้าแมวแอน แย่แล้วผมกำลังโดนแมวกระโดดใส่ แมวผีแมวนรก เอาแมวตีติดเอาว่ะนกเสียฟรี
เพราะว่ามีนกว่ะ
นกว่ะ
เออ
ปั่นเฉาก๊วยกัน
ได้อยู่พี่บอยผมไหวอยู่ ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
ได้อยู่แม
ไหวอยู่ไหวอ่ยู่ไหวอยู่แต่เสียกำลังจะโดนแทนแล้วครับเสียโดนแทนแล้วครับเอาแล้วเรียบร้อย
ไปแล้วครับบ๊ายบาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันติด
บุคคลที่ดูดไปเล่น
ช่วยด้วยปล่อยว้ามาทะลุบ้านที
มีคนอยากโดนแทน
ทะลุบ้านที
เออมีคนโดนช้อน
ไม่ได้
ทะลุบ้านมาที
แกง มีคนอยาก
เออ
ไม่มีวาร์ปอะไรทั้งสิ้น
โดนช้อน
ไป
แล้ว
พี่พลอย
ผมไป
อยู่ไหนเนี่ย
มีคนแบบว่าอยากโดนแทนอยากโดนช้อนแทน
โอ้โห
ไอกิไอกิเหมือนพี่เมื่อกี้เลยวิ่งไปจุ๊กเฉยเลย
จบแล้ว
เออผมกำลังเล่นกับมันอยู่มีคนวิ่งมาช้อน
สลับกันว่ะสลับกันว่ะ
จะดูว่าเขาเล่นมองหลังเปล่า
เออ
มองมอง มองตลอดเลยคนนะ
มุมมองมันกว้างอะนะยังไงก็เห็น
อุ้ย
ส่งพี่หนูนาไปดึง
มันจะทำ double hit
ไม่ได้
เฮ้ยติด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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้ยเรียบร้อย
ไม่นะ
เขายังไม่รู้เลยซ้ำว่าเขาไล่ใครเขาไม่เห็นชื่อผมเลยซ้ำว่าผมเจ็บ
ใช่
<laughs> เขาอาจจะคิดว่าพี่หยวนนาคือนักบวชหญิงคนแรกที่พยายามจับตั้งนานก็เลยไล่ พี่บอยผมอยู่หลังตึก
พี่ล้มอยู่ในตึก
เฮ้ยมัน
พี่วาร์ปว่ะ
เด
มาเจอรอยเท้าผมแทนผมจะทำให้มันสับสน
เอาว่ะ
มันก็น่าจะเห็นนะเพราะมันตีพี่ก่อนมันฮิต
เออมันเห็นว่ะ
พี่บอย
ห้องวีห้องวี
เราจะวิ่งไปโคบ
ห้องวีห้องวี
เอาโหโดนว่ะ
ดูหน้าปานดูหน้าปาน
ไม่เข้าสองเข้าสองผมปั่นอยู่70 เปอร์แล้วเอ้ยมันไม่ได้ห้องใต้ดินมันเอามาโซน
เอาเหรอ
ดูหน้าปานไปก่อนอยู่นะ
แอร์ปัน แอร์โดนไล่อยู่
ไปกัน
แม่งเอ้ยไอ้แมวเวน
ขโมย
ไอ้แมวนรก
ไปฮิวกันก่อนไปฮิวกันก่อน
ไปแล้ว มันกลับมาแน่
มันไม่ของนู้นมี
หนีไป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 
แฟนนู้นไปนู่น
วัยรุ่นทำไรอ่ะมัน
มีแฟนมีแฟน
วัยรุ่น
มาแล้ววัยรุ่นมันมาแล้ว
ปั่นสุดเอ้ยจอดับกระตุกกระตักอะไรวะเนี่ย
มันไม่ตามมาพี่บอย โอ้ย
ตามมันไปตี
มาว่ะ
มาเครื่องมาเครื่องต้องติดเลยพี่เฟรดแล้วเราเพ่นกัน
วาร์ปมันกลับไปเครื่อง
ไป
วัยรุ่นทำไรอ่ะ
ตามนักบวชหญิง
เอาว่ะ
ตามผมตามผมตามผม
อยากได้อยากได้แล้วบนหญิงจะจัดเลย
เปิดประตูใกล้เปิดประตูใกล้
ได้เดี๋ยวพาไป
40
ประตูใกล้พาไปประตูใกล้
50
เฮ้ยมันไปประตูปะ
60 70ยัง
อ๋อมันปล่อยแมวใส่ผม
เฮ้ยมาว่ะ
เอ้ยจะปล่อยแมวใส่ผมแต่มาเอาเสีย
ประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิด
วัยรุ่นทำไรอ่ะ
วัยรุ่นเสีย วัยรุ่นเสียรอดไหมเนี่ย
รอด
หลุมอยู่ไหนเนี่ย
กำลังเปิดประตูอยู่
มันจะมาซัดวัยรุ่นเสียช่วยด้วย
อี
พี่เฟรดอยู่ประตูไกลใช่ไหม
อย่า วัยรุ่นเสียถ้าโดนแมวอีกตัวนี่ตายแล้วนะ
ใช่
เฮ้ยเทไปไหนเนี่ย
เด
เทไปหาพี่เฟรด
มาตรงวับจะเอาวัยรุ่นเสียเยอะแล้ววัยรุ่นเสียไม่รอดแล้วด้วยความคึกคะนอง
เอาวัยรุ่นเสียวัยรุ่นเสีย
เอาว่ะ
พี่บอยผมจะเปิดพี่บอยชิดตึกไว้ชิดตึกไว้เดี๋ยวเปิดวาร์ปไปรับ
มีคน มีคนคึกมีคนคึก
เอาว่ะ
ชิดตึกไว้ชิดตึกไว้มาแล้วมาแล้ววนมาวนมา
ขนอง มีคนคึกขนองมีคนคึกขนอง
ไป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 
มามามา
มันดักว่ะ
มามามันดักมันดักวะมันดักวะมันดักวะ
มันดักมันดัก
มันดักวะ วัยรุ่น
วัยรุ่นทำไรอ่ะ
วัยรุ่นทำอะไร
เอาว่ะ
เฮ้ยมันโมโหมันปัด
เอาว่ะ
มันมาและซัดวามันมาซัดวามาซัดวามันมาซัดวา
เอาว่ะ เอาว่ะ
ผมรอจนโนวันหมดอ่ะ
เอาว่ะ
แย่แล้ว โนวันมันยังไม่หมดไง
มีคนอยากโดน
มีคนโซนมีคนโซนเออมีคนโซนว่ะ
เอาว่ะ
มีคนโดน
นี่มา เออมาว่าพี่โซนพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แมวมันมีกลิ่นนะ
โซนว่าถูกไหมล่ะ
เอายอมแพ้เลย
อุ้ยเอาว่ะ
แม่
เอ้ย
วัยรุ่น
วัยรุ่นเสียอย่างเนียนอะตรงเมื่อกี้
วัยรุ่นเซียว่ะ
บอกเลยเซียนี่คือแบบล่อซื้อจัด
สีมันเหมือนกัน
โรงงานใต้ดิน
โอ้ชิตเกิดแทงอ้วน
ไอ้เกับพระจันทร์ว่ะโดนแน่พระจันทร์เนี่ย เอ้ยไม่ได้มาพระจันทร์หรอกโคตรแปลกเลย
มาแทงอ้วนแอนเดินไปพระจันทร์หนึ่ง
แมวผีแมวนรก
อ้าวแม่งกลับมาโคตรซวย
กลับมาทำไม
อย่า
น้ำหอมผู้ถูกแมวเลือกแล้ว
เออกลับมาทำไมไม่อายบ้านนา
ทำน้ำหอม
ผมเห็นคนโดนแมวเกาะ
โดนแมวขย้ำ
ผี
ผ่านไม้ปะ
ไม่ทันทัน
แย่ละ เฮ้ยจอดับ โอ้มครับวิตัวทอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวทอง
ของจริงอะครับ
เอาจริงกันจัดมาคนเนี้ย
เออตัวทอง
เอาแอร์แทนแล้ว
เขาปีนก็เทอร์เลอร์เมื่อกี้
โอ้เพื่อนแต่ละคนอยู่โคตรไกล
แต่มันตัวทองมันไม่ใช่บิงอ่ะวิชิบหายละ
มันคือแมวนรกอะ
เออตีแมวปิวไปแต่ผมก็มึนอยู่ดี เอาว่ะ ยังได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ ชิบหายแล้ว อ๋อ
ใครด้วยเนี่ยโอ้โห frame rate
ตัวทองครับ พามาเจอพี่บอย
ถ้ามันฟิตมิดด้ามนี่มันซัดต่อเลยเนี่ย อยู่ที่มันจะฟิตมิดด้ามจริงเปล่า
จับคิกเก็ตแทนตัวช่วย ไล่วะไล่สุดแต่ว่ากลับมาละ
แต่มันก็เอาแมวขย่ำ
ไม่ทันแน่เลยว่ะแอร์ไกลเกิน
มันแมวคุมเก้าอี้อยู่แล้วตัวหนึ่ง เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้ว
เฮ้ยทันว่ะ
ทันขอแค่มันไม่มีแมวพี่เฟดดึงเลย
ไม่ได้ว่ะแอร์คือไม่ทัน
ไม่เป็นไรทันเฟดอยู่ มองมัน มันจะตีแผลวะ
มันมองคุ้มค่าตรงมีการเดินไปตีต่อด้วยอ่ะ
ผมมาอยู่ในไม้
มีการเดินตีต่อด้วยนะเอาเรื่องอะ
เออ ฝืนเหรอ
เธอเลยช่วย
ตัวทองนะตัวทองนะจิตรกรน่ะ
ให้จำไปดึง
ไม่หรือว่าให้จำช่วยเฉยแล้วก็เดี๋ยวนี้
แล้วเราปั่นไฟ ปั่นสู้ได้แค่นั้น ออกเลยออกเลยอ๋อจะรอซ้อนใส่รูปเหรอ
ตัวทองนะ
ใช่
ให้มันกดตัวทองไงจะได้ตีได้
ทองไปเลยใช่ไหมมันติดตัวทองเลย
มันยังดึงแมวไม่เข้าเก้าอี้เลย
โอเคคุณเขียนใส่ตัวทองไปแล้ว ไอ้กีดพี่ว่าไอ้พี่นี่
ได้แล้ว
มันโกงเกินไม่ไหวว่ะ
โอ้ผมหงุดหงิด
เฮ้ยตีไม่ เออ
เออเอาว่ะ
เรื่องจัด
แล้วก็เป็นการทำตัวว่ะ ไอ้กีด
ตามต่อ
สู้
ตามจริงตามจัง
เขาต้องมาฮิวเราอ่ะ เขาตัวให้เราแน่เลย ทำไมเขาเล็งนานจังวะ
กำลังพามาอีกรอบหนึ่งมีรูปปะ
เรายังไม่รู้ว่าไอ้เจ๊
ต้องบังคับให้มันจับพี่เฟรดแทนอะ
เอาว่ะ
เอ้ยมีการหน้าต่างด้วยว่ะ เฮ้ยเปลี่ยนตัวแทนเปลี่ยนตัวแทน
เฮ้ยไอ้กี่โดน
พี่เฟรดดูให้หน่อยมันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ข้างล่างเลยแหละพังไม้ไอ้ไม่ได้พังไม้พังอะไรพังลูก
เกมผมฉีก
มันอยู่ข้างล่างไอ้กี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันหาผมไม่เจอหรอก มีคนรอดึงโย พาไปนู้นเลยพี่เฟรดพาไปบ้านเล็กเลย ผมปั่นโรงงานอยู่
เฮ้ยเธอปั่นหรือเปล่า เฮ้ยไม่เอาสกายฟอร์ต่อหรอ
ไม่ไม่ไม่
เอาไม่
ปั่นโรงงานกี่คนนะ
คนเดียว50เปิดละ มีเครื่องไหนอีกอะ
เครื่องบ้านเล็กใช่ปะเขาปั่นอยู่ เขาปั่นอยู่เขาแบบทำไมเฉยทำอะไร
ถ้ามันเทมาหาผมผมตายเลยเนี่ย
ทำไมเขายืนเฉยๆวะทำไมเขาไม่ปั่นเครื่องเอานี่ไงปั่น เขารู้ว่า
ยื้อได้ตั้งนานยื้อได้นานเลย
แค่แมวโว้ย
แมวผี
แมวไม่น่ารำคาญนะเอาจริงว่า แมวแม่งแบบโคตรโกง
ต้องให้ jumper ติดก่อนใช่แล้วผมไป
ใช่
ผมเตรียมเครื่องแล้ว
เข้าไปช่วย
โอเคเข้าใจ ปล่อยโอเคสวยมันพลาดแล้ว
ล้มติดเลยนะ
ได้
ไม่ยอมติดด้วยจะไม่ทันเฟดไอ้เหี้ยติด
ตัวทองว่ะ แม่งเลย
ฉันน่ะรู้ทันแกทุกสเต็ปไอ้แมวผี
<laughs> มันตัวทองจากอะไรอ่ะ
อย่ามา
อ๋อเข้าวาร์ปแล้วบทหญิงใช่ไหม แล้วกดตัวทอง
หนี มันกดตัวทองไปแล้วมันทำอะไรเราไม่ได้แล้ว จำต้องลุกเองแล้ว
ผมเปิดคริสต์มาส
เอาไปเอาจ้ำเธอวะเอาคีมาเธอไปเร็วตัวทองไปแล้วไปเร็วเอาคีมาเถอะ
จำยังลุกได้ผมจะเปิดล่อ
ออกสามออกสาม
เอ้าลงไปได้แล้วตายจริง
เออเขารู้ เออ
เฮ้ยจับนั่งอีก
ทันปะเธอทันปะเดี๋ยวเราแอบช่วยมา
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เปิดรอบไป
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ใครดึงอ่ะ
ไม่ได้ล่อนะผมไม่ได้ล่อเด้อ
เออไม่รอเป็นไร
แกล้งโดนแมวกัดก็ได้
ลอยไว้น่ะตรงนั้นน่ะ
ช่วยแล้วเป็นไงล่ะ เห็นไหมถ้าไม่มาช่วยก็จบแล้วแตกหมด
มันไล่ใครอะไล่พี่บอยอะ
ได้น้ำหอม
น้ำหอมมีเราเวลล้มว่ะ
เป็นไง เรียกว่าคือเรียกว่าเขาเรียกว่าคือการซ้อนเว้ย
ตื้อตื้อตื้อ
เดี๋ยวผมจะซ้อนอีกคนหนึ่ง
ไม่ต้องซ้อนแล้วไอ้กีอ๋อ
ปลามันกินเบ็ด
เฮ้ยพี่บอยยังไม่ตาย รอให้หน่อยรอให้หน่อย
เอาไอ้กีมันคือแมวนรกแมวนรก
แทงอ้วนแทงอ้วน
ช่วยไม่ไหว
เฮ้ยผมมีไทย ผมยังไม่ได้ดึงใครเลย
แต่มันยังมีตามันยังมีตัวทองนะ ไปประตู
เออว่ะ
มันไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย
ไม่รู้จักซะแล้ว
ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย
ว่าคริกเก็ตกลับมาแบบความน่ากลัวมันเป็นยังไง
ไม่เรียนรู้ว่ะ
ความน่ากลัวของคริกเก็ต
ไม่ยอมเรียนรู้ว่ะ
เอ
ดูน้ำหอมไอ้กีไอ้กี
อ ความน่ากลัวของคริก
เออนะมันไม่ได้เรียน
ดูน้ำหอมไอ้กีดู
เก็ต
รู้อะไรเลย
น้ำหอมดิ ไอ้กีดูน้ำหอมดิดูน้ำหอม
น้ำหอมน้ำหอม
เร็วพี่แกเอาไว้
<laughs> เอาว่ะ
นี่
ช้อนจัดๆอ่ะ
นี่
เออเกมที่แบบไม่น่า
เจ้าน่ะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย
จะชนะแต่ก็รอดสิ